และสวัสดีทุกทท่านครับยินดีต้อนรับสู่นิทรรศการพิเศษซึ่งจัดขึ้นโดยสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยตีรีนะครับผมกิจชัยเอือเ้อเกษมนักวิจัยของสถาบันก็ขอนำท่านเข้าชมนิทรรศการพิเศษที่จัดขึ้นเพื่อประกาศพระคุณของมหาปูชนียาจารย์ในวาระ1้1ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายได้50ปีนะครับงานนิทรรศการนี้ก็เป็นงานที่รวบรวมผลงานของสถาบันโดยนักวิจัยหลายๆท่านนะครับรวบรวมไว้กว่า50ชิ้นนะครับแสดงไว้พร้อมหมดในนิทรรศการจัดขึ้นตั้งแต่วันที่2กลกุมภาพันธ์ถึงวันที่22เมษายนนะครับโดยมีการนำเสนอผลงานต่างเนี่ยเป็นวาระวาระไปนะครับของนักวิจัย หลายๆท่านนะครับเนื่องจากหลังจากงานนำเสนอผลงานแล้วเนี่ยก็ประสบภาวะโควิด -19 ทำให้นิทรรศการต่างๆต้องสะดุดลงแต่เราก็ได้พยายามรวบรวมงานต่างๆเสนอทางสื่ออื่นๆนะครับเพื่อที่จะให้เข้าถึงกับผู้ชมและผู้ที่สนใจต่างๆครับนอกจากจะมีผลงานที่ได้เกิดไว้ให้ทราบแล้วก็ยังได้นำหลักฐานหรือได้จำลองหลักฐานนะครับ ที่ปรากฏพระธรรมกายในประเทศไทยและก็ในประเทศต่างๆที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเข้ามารวบรวมให้ชมด้วยนะครับก็ขอเริ่มนำชมสิ่งต่างๆที่นำมาแสดงในนิทรศการเลยนะครับอันนี้เป็นชิ้นส่วนที่เรียกว่าเป็นของจริงนะครับอายุประมาณ 1,400หรือ1,500ปีนะครับเป็นชิ้นส่วนที่ตรวจสอบด้วยคาร์บอนมาแล้วนะครับว่ามีอายุนานถึงพันกว่าปีเป็นชิ้นส่วนที่จานด้วยหนักษรคโรสถีนะครับแล้วก็จานอยู่บนเปลือกไม้ที่เรียกว่าเปลือกไม้เบิร์ชนะครับมาจากแถบบามิยันเรียกได้ว่าทางวิชาการเนี่ยจะเป็นหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดที่เป็นตัวเขียนนะครับของพุทธศาสนาครับ ใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาค้นคว้าหลักฐานคัมภี์พุทธโบราณนะครับเดี๋ยวผมจะนำชมแบบจำลองนะครับผมที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นภาพจำลองนะครับคมภีร์โบราณที่มีอายุพันกว่าปีนะครับซึ่งเจ้าภาพ ในประเทศนิวซีแลนด์ได้ถวายให้กับท่านเจ้าคุณพระสุธรรมยานวิเทศนะครับทั้งหมดรวมมี11ชิ้นจานด้วยอักษรคโรสถีและบางส่วนจานด้วยอักษรบรามีนะครับซึ่งทางสถาบันมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งสิ่งนี้ก็จะได้ใช้เป็นข้อมูลนะครับในการศึกษาเนื้อหาในคำพีพุทธ โบราณนะครับทั้งหมดมีประมาณ11ชิ้นต่อไปก็จะนำชมผลงานของนักวิจัยท่านต่างๆนะครับเราจะเริ่มต้นด้วยการสืบหาหลักฐานธรรมกายจากคำพีภาษาสันสกฤตครับงานที่เกี่ยวกับหลักฐานที่ใช้ภาษาสันสกฤตนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นคำพี ทางฝ่ายมหายานนะครับแต่คัมภีร์เหล่านั้นเนี่ยบางคัมภีร์ก็มีอายุาตั้งแต่พศ400-500อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับทั้งหมดจะเป็นผลงานของดรชนิดาจันทราศรีสไลนะครับและก็บางชิ้นก็เป็นงานของดรพระอาจารย์วิรชัยเตชังกุโรนะครับทั้งสองท่านก็ได้รวบรวมงานต่างๆที่เกี่ยวกับพระธรรมกายไว้ยกตัวอย่างเช่นคัมภีร อสตะสาหัสริกาปรัชญาปารมิตาอันนี้ก็พบว่าในคมภีนี้พูดถึงว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าธรรมกายคือพุทธ,ธะหรือพะควันแล้วก็มีคําพูดต่อด้วยว่าเธอพึงเห็นเราจากการเข้าถึงธรรมกายอันนี้แสดงให้เห็นว่ามีความสอดคล้องกับวิชาธรรมกายที่ทางเราเนี่ยได้รู้จักกันนะครับผมต่อไปเราก็จะไปชมคัมภี์ที่เป็นหลักฐานธรรมกายจากทางประเทศจีนนะครับเชิญครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมหรือการนั่งสมาธินะครับอันนี้เป็นหลักฐานจากประเทศจีนนะครับมาจากถ้ำตุนขวงที่เรารู้จักกันดีถ้ำโมกเก่านะครับเมืองตุนขวงครับอันนี้เป็นผลงานของพระอาจารย์เกติศักดิ์กิติปัญโยนะครับในคำพีอันนี้เนี่ยมีความเก่าแก่ถึง พุทธศตรวตรรษที่10หรือประมาณพศ900ถึง1,000นะครับในนั้นก็บันทึกการทำสมาธิแบบต่างๆรวมถึงการทำสมาธิแบบพุทธานุสติซึ่งสอนให้ผู้ปฏิบัติรวมใจไว้ที่กลางนาผีนะครับเมื่อจิตรวมและหยุดนิ่งปราศจากนิวรจะเกิดประสบการณ์ภายในเห็นดวงนิมิตและองค์พระพุทธเจ้าผุดซ้อนขึ้นมากลางพระนาผี ันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เป็นที่ภาคภูมิใจนะครับเป็นงานภาคสนามของคณะวิจัยสถาบันดิรี่นะครับก็เราก็ไปพบคำว่าพระธรรมกายนะครับแกะสลักอยู่บนเสานะครับสำคัญของนครวัดนะครับในนั้นเขียนคำว่าพระธรรมกายอย่างชัดเจนอันนี้เป็นผลงานที่ภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งของทางภาคสนามครับ ต่อไปขอนำท่านมาพบกับหลักฐานพระธรรมกายนะครับที่อยู่ในประเทศไทยที่เก่าแก่ที่สุดก็จะเป็นหลักศิลาจาลึกต่างๆนะครับตั้งแต่จารึกพิมายนะครับจารึกด่านประคำบุรีรัมจารึกปราสาทสุรินนะครับแล้วก็จารึกปราสาทตาเมียนโตดล้วนนะครับทุกจารึกกล่าวว่าพระพุทธเจ้ามีนิรมานกายธรรมกายและสัมโพกกายครับ ก็ขอนําท่านมาสู่หลักฐานพระธรรมกายนะครับที่พบทางล้านนาบ้างนะครับอันนี้มีความเก่าแก่ถึงพศ1950เป็นคาถานะครับหรือว่าเป็นพระประิศที่เรียกว่าอุปปาตสันติในนี้เนี่ยก็พบว่าในคาถาที่256กล่าวถึงพระธรรมกายนะครับแล้วก็ขอความคุ้มครองจากพระธรรมกายคาถานี้ยังเป็นที่เคารพนับถือจนกระทั่งปัจจุบันนี้นอกจากประเทศไทยก็ยังมีพมา่าและลาวครับ ก็มาพบอีกอันหนึ่งเลยนะครับเป็นหลักฐานศิลาจารึกที่นะครับเกี่ยวข้องกับทางเทราวาทโดยตรงนะครับเพราะว่าพบหลักฐานนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกที่เจดีวัดเสือนะครับตอนนี้เป็นวัดล่างหรือไม่มีหลักฐานแล้วนะครับในตัวจารึกเองบอกพศ2,092นะครับซึ่งตรงกับแผ่นดินสมเด็จพระมหาจากักรพรรดิในนี้ เป็นศิลาจารึกที่แตกหักแต่ส่วนที่แตกหักไปนั้นนะบันทึกคาถาพระธรรมกายนะครับคาถาพระธรรมกายนั้นจนปัจจุบันนี้นะครับก็ยังใช้กันอยู่เราจะนำท่านไปชมหลักฐานพระธรรมกายที่อยู่ในยุครัตะนโกศินนะครับตามผมมาครับ สำหรับงานในยุครัตนโกสินนี่นะครับก็เป็นผลงานของผมแล้วก็บางส่วนก็เป็นผลงานของคุณวรมเม,มรมลาศาสตร์มีงานของพระอาจารย์อภิวันอภิวันโนซึ่งเกี่ยวกับการนำคาถาธรรมกายเข้ามาใช้ปฏิบัติในการปลุกเสกหรือว่าการอภิเสกนะพระพุทธรูปและพระเจดีย์นะครับซึ่งอย่างปัจจุบันยังใช้กันอยู่ในทางเมืองเหนือนะครับรัตนาโกสินเราพบว่าหลักฐานสําคัญก็คือเจดีย์ พระศรีสันเพชรเป็นเจดีย์ประจำราชการที่1ที่วัดพระเชตุพนในกลุก็จะมีลานเงินนะครับบรรจุคาถาพระธรรมกายแล้วก็อยู่ในกลุกของเจดีย์นั้นอีกทีหนึ่งมาทางด้านนี้นะครับมาถึงราชการที่3นะครับก็เราจะพบว่าพระองค์ทรงสถาปนาคัมภีร์นะครับมาตรฐานหรือว่าชุดคัมภีร์หลวงนะครับหลายชุด ชุดหนึ่งที่อยู่วัดพระเชตุพนก็คือชุดเทพชุมนุมนะครับในนั้นนอกจากจะมีสามพระไตรปิฎกแล้วก็ยังมีศรัทธาวิเศษและประการวิเศษต่างๆหนึ่งในประกรณ์วิเศษนั้นก็คือธรรมกายญาธิธรรมกายญาธิจะประกอบด้วยคาถาพระธรรมกายและอัตถกถาที่อธิบายคาถาพระธรรมกายต่างๆ,ๆเหล่านั้นด้วยภาษาบาลีทําให้เราได้หลักฐานชิ้นเอกอกว่าพระธรรมกายเป็นที่รู้จักในสังคมไทยเนี่ยนะครับมาตั้งแต่อย่างช้าที่สุด ยุคของสมเด็จพระมหาจากักรพรรดิจนกระทั่งถึงอย่างช้าก็เป็นยุคราชการที่3เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่รวบรวมมาทั้งหมดโดยคร่าวๆกว่า50กว่าชิ้นาจากผลงานทั้งหมด16ปีของดีลี่นะครับผลงานอีกชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจของทางดีลี่นะครับก็คือการอนุรักษ์คัมภีร์หลวงนะครับฉบับเทพชุมนุมซึ่งราชการที่3สถาปนาไว้กับรพระประเชจทุพนเราก็เริ่มตั้งแต่การทําความสะอาดนะครับ แล้วก็การทำดิจิทัลไอเซชันะครับแล้วก็การจัดกลุ่มของคัมภีร์ต่างๆทั้งหมดนี้นะครับก็เพื่อที่จะนำคัมภีร์ในลักษณะของดิจ i ทัล a t เซชนะครับขึ้นไปบนเว็บไซต์ของทางดีรีและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเปิดให้กับสาธารณชนทั้งโลกนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นข้อมูลในการศึกษา,าศาสนาพุทธนะครับเทราวาตของประเทศไทยครับ การทำงานของดีรีทางด้านวิชาการนะครับไม่สามารถทําได้โดยตนเองตามลําพังนะครับเราจะต้องมีพันธมิตรต่างๆด้วยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้นําในด้านการวิชาการนะครับการศึกษาค้นคว้าและวิจัยพุทธศาสนานะครับทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศที่นับถือศาสนาพุทธและไม่นับถือศาสนาพุทธรวมทั้งแหล่งที่เก็บ ข้อมูลต่างๆหรือแหล่งที่เก็บคัมภี์โบราณเหล่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นที่ประเทศนิวซีแลนด์เราก็มีมาหาวิทยาลัยโอทาโกนะครับทางอังกฤษเราจะมี University of Cambridge นะครับแล้วก็ Oxford นะครับส่วนทางออสโลซึ่งปัจจุบันนี้ก็เกือบจะไม่ได้เป็นนะครับศูนย์กลางการค้นคว้าทางโบราณคดีแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นที่เก็บข้อมูลต่างๆทางด้าน คัมพีโบราณนะครับมหาวิทยาลัยออสโตของทางนอร์เวย์นะครับและทางวอชิงตันนะครับก็อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเสร็จแล้วทางประเทศจีนเราก็จะมีจงสันต้าเฉวนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากๆคือมหาวิทยาลัยซิดนีย์นะครับ University of Sydney ประเทศออสเตรเลียในอนาคตจะเป็นแหล่งเป็นศูนย์กลางการค้นคว้าวิจัยนะครับอ่านอักษรโครสทีนะครับาจากคัมภีร ทางบามิยันหรือทางอัฟกานิสถานต่อกับปากีสถานที่เรียนไว้ให้ทราบตั้งแต่ตอนต้นนะครับด้วยพันธมิตรเหล่านี้นะครับทางเดลีก็เชื่อว่าเราจะมีการค้นคว้าวิจัยสืบเนื่องต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพร่วมกับผู้นำทางด้านวิชาการต่างๆเหล่านี้ต่อไปนะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตาม